อันทีมงานยังก็เอ่ยหันหลังให้ผมอ่านบ้างเนี่ย ทีมงานสมหมูสดไก่สด <laughs> จักที่สดว่าสดแต่คนกระสดปานนี้ นี่ก็ดึกแล้วคนดีนี่ก็ดึกแล้วคนดียังโดนตามที่ไม่ยอมหลับนอนโอ้บังอ่อนที่สุดอาวรณ์ว่ากูมันอ่อนไม่สบายขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงมีสุขีสุขังบังตีกันใส่เด้อ เจ้าอย่าบาดคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเสื่อมคลาย ได้แอบคุณอายสัญญาไม่นายไม่ทำไรเนื้อนวล นอนจะตื่นน้องนอนน้องอย่าอ้อนอย่ากวน ที่ไม่มีเพียวนที่จะมา แก่งไฟ ตัวก็ตัวโตกันโทจอมควันเจ้าอย่ากล่อมไปในที่ข้าข้าที่บุญข้าข้าอย่าโศกอะไรขอเพียงควรใจเจ้าจะได้อาวร พี่จะเอาสายใจมาสานไปให้ของหัวใจเจ้านอนสวดมนต์อ่อนวอนคุ้มครองคนอ่อนให้จะนอนฝันดี เจ้าภาพอยู่ใส่ขอเสียงเจ้าภาพนะ ขอน้ำจักสามรถสิบล้อมา รถหาบหนาเวทีเห็นได้เลยเด้อมันไง นอนจะตื่นน้องนอนน้องอย่าอ้อนอย่ากวนพี่ไม่มีพี่ยวนพี่จะมาแข่งไฟ ตัวก็ตัวโทกันโทษน้องปันเจ้าอย่ากอมไม่ใหญ่ขอบคุณครับ อย่าโศกอะไรขอเพียงควรใจเจ้าจะได้อาวร เหลือสามแก่งสนิทสามสาวสนิทที่แม่แก่งไปใช้เบิด ว่าท่านในลูกอีกโอ้เปล่าลูกเด้อผู้นางอยู่เด้อ พี่จะเอาสายใจใจมาสานเปให้ของหัวใจเจ้านอน สวดมนต์นอนบอทุกรองควันอ่อนให้เจ้านอน ฝันดี
ขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่ชายด้วยนะคะทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตน้ำตาย้อยปกจว กันต่อค่ะ ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้คุณพี่คนสวย ย้อนน้ำย้อนน้ำ เออ เอาจังได้นอดีเมื่อนี้คืนนี้มาพอผ้าปากนา สิเริ่มต้นด้วยการเตยละกะยานหัวอะไรออกจากวงสิเตยโศกกับบ่แม่นชาติโศก คิดว่าตกแค่ถือไม่ยืดงอผู้ลังหานก็ลืมจนตัวก่อนจะเสียชื่อวงนางเอกหมอลำ เฮ้ย สาวหมอลำมาชักหน้าโอ้หักอาดังปกปักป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 กดนตรีโจโจน้ำตาย้อยน้ำน้ำเห็นกันคักโหดคือโหดคักแท้จังแม่นอายตอแลใจแหล่ใจเอดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเว ที ป้า โอ เด เอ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 อา เอ ตัวกันคักแท้น้องสลอสแลแท้เดน้องถูกเท โดนแล้วไป อันน้องเป็นลำสาวหมอลำหาเศร้าคำละเต้นกินรำกินสุดท้ายต้องน้ำตารินยอดอายตัดสินบอกควรผู้ใจโหคุณละยังแชทมา สัญญาสิของอะไร เมื่อนี้อายไปก็ให้พวงสาวคนไม่มาเหยียบใจหมอลำพวงสาวคนไม่มาเหยียบใจหมอลำ เฮ้ สายเอวหน่อยจ้าสาวสาว เจ้าขอน้ำมาฉีดหนาเวทีมันบอกก็จิเข้าใจว่าขอน้ำกิน เออ ป้า ขอน้ำฉีดหนาเวทีป้าน้ำกินก็ขออยู่แต่ขอน้ำฉีดหนาเวทีก่อน สาวหมอลำมาชักหน้าโอ้ขักอาดังปกปักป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 กดนตรีก็จบน้ำตาย้อยน้ำน้ำเห็นกันคักโหดคือโหดคักแห่จังแม่นอายตอแลใจแหล่ใจเอดับตัวผู้สาวหมอลำมาหยุดช้ำบนเวที ไป โอ เด เอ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 อา เอเอเอ ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เด้น้องถูกเทโดนแล้วไป อันน้องเป็นลำสาวหมอลำหาเศร้ากินคำละเต้นกินรำกินสุดท้ายต้องน้ำตาดินย้อนอายตาเสียงบอกว่าคู่ใจโอ้คุณละไอยังแชทมา สัญญาสิของอะไร เมื่อนี้อายไปก็ไม่ควงสาวคนไม่มาเหยียบใจหมอลำควงสาวคนไม่มาเหยียบใจหมอลำ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลำเทือนี่ลงสดอยู่บนไฟ จือบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแห้งจนโก ทุกใจ ย้อนฉันตรงเลย เชื่อ รอบนี้พิเศษสุดสาวๆแก๊งนางฟ้าคนสวยด้านหน้าเวที นางฟ้าสารพันตาด้วยเด้งหนึ่งค่ะ ไป ทีมงานคนไม่มีผัว นี่บอกบอกไม่ผัวได้นี่เนาะ มื่อนี้หามมีเด้อเอ้ยเด้อขออนุญาตเอิ้นเอ้ยเด้อมื่อนี้บ่เอิ้นแม่เด้อแม่เด้อ ตะเวนพวกสิตกดิน นกอาบอยบินสู่รุงรังแต่ซุ่มเฮาจอบสิออกกลางรวมแกงขอตังไปเที่ยวสไทยบ้านเอิญว่าแกงนางฟ้า ป่าแป้งแต่งอาพอกันเอิญไล่โดดเช็คอินละออกเพิ่นขับพอเล่านอกเพิ่นให้สิ แกงนางฟ้า ชายาผู้มาเออแคปชั่นของเพิ่นมาของเพิ่นมาของเพิ่นให้เอิญว่านางฟ้า มาเล่ากระเดาแงบแงบมาเอาผู้ชายแล้วกระเดางับงับนางฟ้าคือแหลกผู้คือใส่แค่ที่แจ้งเสื้อคือเขาว่าล่ะเออ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนที่ให้เป็นผมมา พวกเขาแกงนางฟ้า มือนี่นา สิบห้ามุมเจ้านากันอยู่ทวนทวนบอกเป็นอันรบกวนสุมเจ้าบอกบอกเป็นอันรบกวนสุมเจ้าบอกบอก เอาละเมาบัวสาดปีคือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า หาแปลงโอ้เออหาตั้งแต่นาเลี้ยวบึงคอบึงพามาเล่ดำข้างแดเลี้ยวบึงคอบึงพาคือเล่ดำข้างแด อ้าวหานี่พอแต่ได้อะมีเสียงมาหมอลำแล้วก็แม่นบาดไตบ้านนั่นละหูพึ่งแห่แวะมาแม่สูร่วมแก่งนักฟ้าสิแปงชมเด้อดงดงแล้วก็ดิ่งดาวนาวแซ่ผู้เบาให้บ้านให้บ้านให้เดี๋ยวพึ่งแนมเนี่ยมาแหลกแหลกเป็นแหลกลายผู้เลยส่งแล้วก็แม่นหน้าหาดเอิญผู้พวกมามวนน้ำกันเดละนอพี่น้องเอ้ยมาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยมาเอ้ยละเอ้ยนางเลยเอ้ยละเอ้ยนางเลยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ คนไม่มีผัวคนไม่มีผัว แมนบอนอ เมื่อนี้หามมีผัวเด้อแม่เด้อ โสดนะคะเออ ผู้อยืนยันเอาไว้ซะก่อน ไป เอวมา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  เย้ แก่งนางฟ้า ชายาผู้บ่าวเออแคปชั่นของคนมาของคนมาของคนให้เอิญว่านางฟ้า เมาเหล้าแล้วก็ดอกแงบแงบมาเอาผู้ชายแล้วก็ดอกงำงำนางฟ้าคือแหลกมือมือไฟแค่ถูกแสงคือคือเขาว่าละเออ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนทีให้เป็นมา พวกเอาแก่งนางฟ้า มือในนา สิบอามัวเด้านานกันอยู่ทวนทวนบอกเป็นการรบกวนมาสุมเจ้าดอกนองบอกเป็นการรบกวนสุมเจ้าดอกนอง แก่งเอาละมาหัวสากเกคือเอกลักษณ์ของแก่งนางฟ้า มาแบ่งหัวเธอมาตั้งแต่หนาเลี้ยวบึงคอบึงทางมาแล่ลำคาแก่เลี้ยวบึงคอบึงทางมาแล่ลำคาแก่ อ้าวหานี่พอแต่ได้มีเสียงมาหมอลำแล้วก็แม่นบ้านไตบ้านเดลหูพึ่งแผ่แวะมาแม่สูร่วมแก่งมานั่งฟ้าสิเป็นชุบเด้อดงดงแล้วก็ดิ่งดาวนาเสียผู้บ่าวให้บ้านให้บ้านให้คนแดงเนี่ยมาแหลกแหลกเป็นแหลกลายผู้ในส่วนแล้วก็แม่นหน้าหาดอื่นผู้พวกมาบนกันเดและน้องพี่น้องเอ้ยมาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยละเอ้ยนั่งเลยเอ้ยละเอ้ยนั่งเลยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อละเด้อเด้อไอเด้อ ฮึ ไป เอวมาจ้า ฮึ ป้า ฮึ สาวเสื้อแงสู้เขาหรือเปล่าเนาะด้านล่างต้องสู้นะคะ หนึ่งผลงานเพลงจากค่ายตามคำขู่เด้งดึง มอบพิเศษเจนุชเจนุชค่ะ เจนุชหนึ่งร้อยบาทนะคะเจนุช เดินมาค่ะ โอเคครับผมรอดจากเข้าเด้อครับเนอะ เจนุชเดินมาค่ะเจนุชเออ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสองคำคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายดอกนี้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา บ้านพี่สิงหองก็ยังตามหาเลี้ยวไปข้างชิงชาก็ยังแนมหา บ่พออุกใจหลายเด้จนว่าอยากเสนะตะแคงจะหลอกบ่อยากเห็นมันมาพออายมารอผู้ใดน้ออยู่ข้างเด็กเดินฟอนนะเจนุชฟอนเด้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์กะเลยมาเจออายุข้างเด้งถึงมาอะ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 เด้งถึง ตรงหน้าลึกไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วหัวใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาอยู่ดึงน้องยืนดูอยู่ข้างเด้งนึงตกตะลึงอะน้องมาอยู่ดูสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจเจนุชหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอวมาค่ะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องยืนหีเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอาย สองทางคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายดอกนี้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา บ้านพี่สิงห์ทองก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงชาก็ยังแนมหา บ่พออุกใจหลายเด้จนว่ายังเสน้ำตะแคงจนออกบ่อยากเห็นมันมาพออายมารอผู้ใดน้อ อยู่ข้างเด็ก เตรียมตัวเด้งนะจ๊ะทีมงานคนสวย นัดกันโยกข้างสไลเดอร์นัดกันโยกข้างสไลเดอร์กะเลยมาเจออายุข้างเด้งถึงมาอะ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 เด้งถึง ตกหน้าลึกไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วหัวใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาอยู่ น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งตกตะลึงอะน้องมาอยู่ดูสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบคุณค่ะ เออผู้บ่าวหนาไปที่เรียกปากใส่เป็นตะยานแต่เนาะ เออคุณน่ะโอ้ยกินตัวใดมาเนาะ เอออ่าบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาผู้บ่าวเปื่อยหน่อย เออข่อยคือย่านเทบัดเนี่ยคุณวรเชษฐ์
เป็นยังคือยัง
จักละข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะ
<laughs> มันเป็นจังไหน
มานี่จักบาทแน่ว่าจังไดครับป้า มักเมียเขานี่ต้องให้ผู้ชายลองเด้อป้า
หยอดผิดตู้มันบ่ดังได้ครับ
ยอดพิษตู้
เออโอ้มีตู้ข้างเคียงอยู่
อันนี้มักผัวเขา
โอ้ โอ้คนละเพลงป้า
คนละเพลง คือได้เศร้าบาทหนึ่ง
หนักเลย <laughs> เออ
บ่ ขอบคุณหลายๆเด้อป๋าเด้อ โอเคค่ะป๋า
ครับผม
มือก็เย็นจ่อยๆคือคนค่อยหน่อยแต่ผู้พ่อกูก็ได้
โอ้
ฮะ โปรโมทเจ้าของอีกต่างหากได้นั่น
อ่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออีพอหำใหญ่
เออเอาจังสั้นได้ไหมเออใครแน่ใครแน่ โอ้
จ้าครับผม
พี่น้องทีมงานคณะเจ้าภาพกับมักมวนขนาดยกที่แรกแหกที่หมานได้ดิแม่ ขนาด ช่วงแรกๆช่วงเอิ้นพี่เอิ้นน้องซื้อๆได้นี่เติมน้ำเติมท่าเด้อแม่เจ้าภาพเด้ออย่าให้น้ำมันแห้งเด้อค่ะเด้อมันจะบ่มงตีสอง <laughs> พุ่นนะแม่เจ้าภาพข่อยสุดยอดบ่
สุดยอดไปเลยทีมงานเจ้าภาพอ่ะก้อนสีร่องก้อนสีล่ำ
เป็นตั้งใดเท่า
ไอ้สมน้ำตามท้องเลี้ยงสักวันมือนี้
ตามท้องเรื่องอันใดว่ามาฝากพี่ต้อนน้องเบิ่งดู
สมน้ำตามท้องให้คอยนี่เป็นเท่าพระอภัยมณี
เจ้าจะเป็นพระอภัยมณี
แม่นแล้วไอ้
ปิยพรเด้
ไอ้สาวปิยพรนี่เป็นนางเงียกล่างหนึ่ง
แน่
ล่างหนึ่งให้เจ้าเป็นนางหยัก
แน่
นางนางหยักแกได้มาจ่อยมาจ่อยแท้มันบ่ได้กินศีลตีจังไหน เออฮะ บอกแห้งๆนะบ่ได้ยิน
เฮ้ยมันบ่ได้กินค่อย บ่หาสแต็กนั่นเนาะ
จะแม่นเบาหลงเบาหลอนเนาะเจ้ากระได
ว่าเป็นหยังอันนี้คือการแสดงเด้อค่ะ
การแสดงติ
แม่น
เออบ่เป็นหยังเนาะ
สมมุติน้ำตามท้องเรื่อง
แม่นแล้วล่ะ
ให้สาวปิยพรนี่เป็นนางเงือกกับเป็นนางผีเสื้อสมุทร
แม่นแล้วล่ะเอ้ย
ให้เจ้านี่เป็นพี่พระอภัย
แม่นแล้ว
ปาดพระอภัยอีหยังมารอมาโพดมาโพดแท้แม่เอ้ย มือนี่แหละกูสิกินพระอภัยมือนี่เออ
ครับดึงผลงานเพลงครับแรงรักพระอภัยมณี นะครับฝากตอนติดตามหมากตาผู้ทีมงานโชภาพกับพี่น้องวังม่วงของเฮากับพี่น้องเปื่อยหน่อยของเฮานะครับ ขอพันลมตัวใหญ่ๆเด้อเจ้าภาพเด้อครับหมอลำผู้ยิ่งน้ำแตกน้ำแตนนะครับตอนนี้
พี่อภัยมณีจ๋า
ว่าเจ้าไหนล่ะ
ป้าพี่
เออ
ผีเสื้อสมุทรที่ไปเข้าทำ เด้บัดนี้
สิให้เขาทำแล้วบอก
แมน
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือกให้บุญพันลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้าอยากใหญ่ ผีเสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนขึ้นได้จังได้ มาตัวบักอายข้างในคำใหญ่สิขอปันใจ ให้นางเงือกน้อง
น้ำตาพังย้อยไอ้ที่ลูกน้อยกับเมียน้อยถึงหาเอาอยู่กินนานปี แต่มาเมื่อนี้ใส่แน่นขาจอ น้องเป็นนางยักษ์ อายเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่พอยความฮักพังสิ้นดินตายอายถอยความฝันหลุดลอยเพราะอายจากนี้ พระอภัยมานี
ว่าจะได้น้อง่ละ
เงือกสิขอ ความฮักกับเจ้าพี่เสือสมุทรขอ อย่าได้เศร้า สิขอเคียงเงาพระอภัยมานี สิบ่ทิมบ่ปา สิฮักบ่ลา จากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหักอายอีหลี คนขายของน้อง พี่พระอภัยมาใจดีเอาพัดลมมาทางหีให้พี่เสื้อสมุทรแทนเอา
บาทนี่ละนางยักษ์สีดักจูแบนแบน
ผู้ใดล่ะมาจังมาทำไรพี่พระอภัยข่อยเสียเหลือเกินทีมงานเจ้าภาพกับช่างว่าเอาขึ้นมาทางงานไหนเนาะ
คือเสือสมุทรเจ้าหัวใจอ้ายย้อนแอบแฝงอายร่างมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งดนแต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นอย่างมานสุดท้ายอ้ายหนีจากถ้ำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะเขียวพิสดารถูกเขาสังหารก็พาเงือกหนีไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยที่บุญตารับสวยที่เกาะก็แดนไกลคือเสือสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตอมใจไม่เป็นอันกินใจได้ดินเพราะดินไตคือว่าจังสีได้ดินเพราะดินไตคือว่าขอเสนอน้องลาที่บ่เหลือความห้ามฟังความสั่งกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมอมพระนางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้ว่างไว้คนดีให้เมียเขาได้ว่างไว้คนดีจะห้ำห้อนสามีผู้เคยกระดิ่งไก่จากปีใดประมนใส่คนดีจากปีใดประมนใส่คนดีลมลงใส่ทางที่ต้องใจบ่ไฟมังขมาบ่ไฟมังไฟมังบ่ไฟมัง
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวหัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายพายเงือกอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอ เป็นเมียแพ้ง่ายพระอภัยมณีสิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีหากอายอีหลีเอ้ยอย่าหำอ พี่เสื้อสมุทรศิลาตายก่อใจยังหำอ พระอภัย มณีเจ้า
ลานางเอ้ย
จ้า
ไอ้ว่าเฮาไปกันบ่ได้ดอกไอ้เป็นคนเจ้านี่เป็นยักษ์เฮาปากันซะเดี๋ยวนี้เลย
ป้าติโถ
ไม่หยัง
มาสร้างก้าสิป้าเมียป้าอีผีเสื้อสมุนแท้
ปาแล้วเนาะ
บัดย่ามนอนน้ำกันคือจะว่าเอาอีกเอาอีกอยู่
เอาจักแล้วตอนนั้นมันจอยเนาะบัดนี้มันกินสีใหญ่ๆ
อาพี่อภัย
ว่าจะได้ล่ะ
กลับทำน้ำนองสักที
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
พระอภัยมานี เงือกสิขอ ห่วงทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขอ อย่าได้เศร้า สิขอเคียงเงาพระอภัยมานี สิบ่ทิมบ่มา สิหักบ่ลาจากใจที่มีเงือกขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ ของน้องสิบ่ทิมบ่มา สิหักบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี คนไข้ของน้อง
อีนางยักษ์
นั่น
อีบดี
แน่
อีขี้กระตือก
โอ้ย
ไปว่าได้ด่าเจ้าเด้ไปด่านางยักษ์สมบทสมบัติเออ
แม่นบอสมสมบทบาทแม่นบอ
เออสมบทสมบัติ
พี่อภัยจ๋า
มาจะไหนเนาะ
เสียใจด้วย
เป็นหยังล่ะ
นางยักษ์เรื่องนี้มันบ่ตายค่ะพี่
มันก็เลยบ่จูบจักเทียติโอ้
แม่มันเลยมาจบเรียกเพีย
ย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากปีตอนน้องฝากพี่น้องบ้านเฮาอีกหนึ่งเรื่องราวความรักกรสีล่ำกรสีสิ่งกรสียาวเนาะค่ะคุณวรเชษฐ์เนาะเอาขออนุญาตไปอ่อนยาคู่ซะก่อนกับพี่น้องก่อนสิฟังหลองฟังล่ำอ่าต่อไปบ่ขวบบ่กายไปอ่อนยาคู่พาพี่น้องอ่าฟอนใส่ลำก่อนประยุกต์จักเล็กจักน้อยเพื่อเป็นสังเขตเพื่อเป็นกระใสเนาะค่ะคุณวรเชษฐ์เนาะ
ครับผม ครับผม อ่ะว่าละแหลกแขกหมานค่อยเป็นค่อยไปนะครับตามติดตามหมากตาผู้อีพออีแม่นะครับผู้เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมานั่งฟังหลอกฟังลำมือได้สมบูรณ์แบบตามการหลองการลำเลียนน้ำพอก่อนน้ำคู่จีกับปูกับมีวาดปูศาสตร์เนี่ยฮะเดิมหาอะไรว่าละแหลกแหกหมานลงศูนย์ไหวอ่อย่อคู่ซะก่อน นะครับจังค่อยสิ่งค่อยมวนกันต่อ ระลึกหาคุณครูบาอาจารย์กับแม่คุณครูสุทินหัวใจสิงห์คุณครูจารุหน่อยดาวเหนือคุณครูสังวานหน่อยดาวเหนือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จังได้มาเป็นหมอลำบรเชษหน่อยดาวเหนือให้กระยาเฝ้าตีเด้ออีแม่ดีกระยาเฝ้าหยองครับฟังหูไว้หูซะก่อนเพิ่นยังว่าบางค ครั้งก็เป็นพุ่มบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นหยักเบิ่งคักๆก็แม่นคนคือเก่าเพิ่นยังว่าคนสองขาดูดีไม่ซีได้อย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วว่าละเลกแขกหมานนะครับใบอ้อย่อคู่อยู่ล่างเขาเอื่นว่ายกอ้อขึ้นบนไม่ได้เอื่นว่าย่อคู่ใบอ้อย่อคู่สะก่อนจังค่อยสิ่งค่อยมวนกันต่อเด้อแม่เด้อบ่ขงบ่ไก่คุณครูบาอาจารย์ครับ เอาละนี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง กุกุสันโธโกนาคมโนกัตตโปโคตโมพระศรีอาริยเมตโยตุมาปุกมาบัง คุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศิลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ให้เด้อแม่ให้มาปกมาบังให้มา เอิมมา เลื่อม ในคืน นี้